ตรีมหาดไทยนะคะตอนนั้นตอนมาเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอยู่ แล้วก็มาพร้อมกับภรรยาค่ะ เข้ากราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระพุทธโกสีค่ะผู้ฟังพระเกจิชื่อดังนะคะลูกศิษย์สายเขาอ้อค่ะ เพื่อทำพิธี ต่อดวงชะตารดน้ำมนต์เสริมบารมีให้กับคุณอนุทิน นะช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งนี่แหละได้รับการโหวตนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ค่ะของประเทศไทย ปรากฏว่าพอข่าวนี้นะคะคุณผู้ฟังดังแพร่ออกไป ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดถ้ำพระพุทธโกสีค่ะ หรือว่าวัดในเตาที่เราเรียกวัดในเตาคุณผู้ฟังที่อำเภอห้วยยอด ก็ไปเจอแล้วก็กราบนมัสการพระครูรัตนาสิกขการค่ะ หรือว่าพระอาจารย์ประสูติค่ะผู้ฟัง เจ้าอาวาสวัดถ้ำพระพุทธโกสีหรือว่าวัดในเตานี่แหละนะคะ ซึ่งเป็นเกจิชื่อดังสายลูกศิษย์สายเขาอ้อผู้ฟัง ก็ไปสอบถามพระอาจารย์ประสูตินะคะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะทางพระอาจารย์เนี่ยบอกว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะกับทางคุณอนุทิน โดยเฉพาะทางภรรยาของคุณอนุทินเนี่ยรู้จักกันมาหลายปีแล้วนะคะ หลังจาก คุณอนุทินเนี่ยนะคะลาออกนะคะไปจากการเป็นรัฐมนตรีก็มีความคิดถึงแล้วก็มีการนัดแนะกันบ้างมาเยี่ยมนะคะเยี่ยมทางพระอาจารย์ประสูติเนี่ยที่วัดในเตา แต่ก็ไม่ได้กำหนดว่าจะมาวันไหนใช่ไหมคะ แล้วก็ลงมาพร้อมกับภรรยาเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พระอาจารย์บอกว่าปกติคุณอนุทินเนี่ยเป็นนักการเมืองอยู่ในสายนักบุญอยู่แล้วนะคะท่านจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั่วไป แต่นะคะสำหรับพระอาจารย์เนี่ยถือว่า สนิทเป็นการส่วนตัว เพราะว่าพูดคุยกันเรื่องสัพเพเหระคุยกันเรื่องส่วนตัวนะคะไม่ได้คุยเรื่องการบ้านการเมืองอะไรนะคะแล้วก็ความตั้งใจเนี่ยก็คือว่า นะคะทางพระอาจารย์เนี่ยก็อธิษฐานแล้วก็มีการทำพิธีรดน้ำมนต์ให้ แล้วก็มีการให้พรนะคะให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีการกำหนดไว้ว่าไม่เกิน4 เดือนเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งพูดเท่านี้แหละนะคะทางพระอาจารย์ประสูติบอกนะคะแล้วก็ทางพระอาจารย์ประสูติบอกว่า ทางพระอาจารย์เนี่ยตั้งใจมอบวัตถุมงคลทางวัดนะคะเป็นตะกรุดเหนือเมฆค่ะเมื่อฟังซึ่งเป็นตะกรุดดอกเล็กๆที่ทางพระอาจารย์เนี่ยทำไว้แจกญาติโยมไม่ได้มีไว้จำหน่ายอะไรปลุกเสกที่วัด พระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็โดยเฉพาะองค์ครูหมอเล็กนะคะของทางวัดเนี่ยพระครูเนี่ยมอบแบบบูชา5 นิ้วไป1 องค์แล้วก็กำชับ ว่าใครก็ล้มท่านก็คือคุณอนุทินเนี่ยไม่ได้เพราะมีครูหมอเล็กเป็นเทวดาประจำตัวนะคะ ทางพระครูทางพระอาจารย์ประสูติเนี่ยก็เลยให้ไว้นะคะ ที่พรรค ก็คือที่พรรคภูมิใจไทยคุณผู้ฟัง คือมอบให้ก็คือเป็นตะกรุดเนี่ยอันนี้มอบส่วนตัวให้ไปส่วนตัว แล้วก็มอบเป็น องค์ครูหมอเล็กค่ะคุณผู้ฟังนะคะแบบ 5 นิ้ว 1 องค์นะคะก็ไว้ที่พรรคภูมิใจไทยค่ะสำหรับวัตถุมงคลนะคะ ครูหมอเล็กเนี่ยทางใต้ถือว่าเป็นครูหมอเทวดาค่ะ เป็นเจ้าที่ที่คอยดูแลสำหรับคนที่มีโรงงานเหล็กทุกชนิดนะคะคนที่ตีเหล็กมีดหอกมีดหมอมีดต่างๆจำเป็นต้องมีครูหมอเล็กเนี่ยเป็นครูหมอประจำหรือว่าเทวดาคุ้มครองนะคะ ทางพระอาจารย์เนี่ยหล่อนะคะหล่อไว้เมื่อปี 2552 แล้วก็ตะกรุดเล็กขนาดห้อยคอตอนนี้เนี่ยเหลือเฉพาะองค์บูชาขนาด 5 นิ้วก็เลยขอให้ทางคุณอนุทินเนี่ยไว้ที่พรรคนะคะเป็นสิ่งที่ป้องกันศาสตราวุธต่างๆเพราะว่า ครูหมอเล็กเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแห่งเหล็กค่ะฉะนั้นเนี่ยเหล็กทุกชนิดไม่กินเราค่ะทางพระอาจารย์บอกเนาะและก็เราเนี่ยจะไม่กินเหล็กด้วยส่วนตะกรุดเนี่ยนะคะจะอยู่เหนือคนต่างๆเพราะได้ชื่อว่าเป็นตะกรุดเหนือเมฆค่ะผู้ฟังจะยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นแล้วก็ปลุกเสกนะคะที่ วัดพระธาตุซึ่งเป็นวัตถุมงคลนะคะสร้างมาประมาณ100ดอกค่ะผู้ฟังทำมาแจกไม่ได้เอาไว้เพื่อจำหน่ายค่ะผู้ฟังนะคะนี่ก็เขาเรียกอะไรนะเป็นคำให้สัมภาษณ์นะคะของพระอาจารย์ประสูติค่ะผู้ฟังหลังจากที่คุณอนุทินเนี่ยเดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะลงมาที่ตรังพร้อมกับภรรยาซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ย พระอาจารย์ประสูติก็สนิทกับทางภรรยาด้วยแล้วก็เป็นการส่วนตัวกับคุณอนุทินด้วยก็นี่แหละค่ะ